สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกคือเก่า สำหรับช่องตัวเลขมีมนต์คนมักหวยเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เป็นจั่งใดน้อค่ะหมานอีกแล้วค่ะ ฮานอยเฮาออกติดกันหลายมื้อแฮงคักแล้วล่ะค่ะ ทั้งรูดทั้งเด้งค่ะ ให้เด่นหนึ่งเนาะค่ะเมื่อวานนี้รองสี่ กะเด้งค่ะ เข้าเทิงหนึ่งเทิงสี่ ตัวเจาะก็เข้าค่ะ อ่าสามหนึ่งหนึ่งสามก็เข้าค่ะ แล้วก็สามสามนี่ อ่าก็ออกค่ะฮานอยพิเศษ เนาะค่ะเนาะคือสิหมานๆกันอยู่ดอกค่ะ อ่า มื้อนี้ก็พอดีติดธุระเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้เราคือเก่าค่ะ มาเบิ่งว่าเราจะได้ ตัวใดแหน่ เลขมันมาตัวเก่าค่ะ ออกติดติดกันหลายมื้อแรง มื้อนี้บ่เบาเด้อค่ะบ่รู้ว่ามื้อนี้มันสิเข้าอีกบ่ ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ เด่นก็ยังคงเป็นสามคือเก่าค่ะ อ่า รองก็เป็นหนึ่งค่ะ ค่ะหนึ่งกับสามไปรูดคือเก่าค่ะ มื้อนี้ อ่า ตัวนี้เป็นฮานอยปกติเนาะค่ะเนาะ ก็จะให้ชุดเดียวไปเลยค่ะฮานอยปกติ แต่ว่าสามารถนำไป ไปซื้อหรือไปเล่นฮานอย วี ไอ พี หรือฮานอยอ่าพิเศษก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเน้นๆก็คือเน้นฮานอยปกติเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ตัวจอจะได้ตัวใด
太子殿下命臣将其引荐给赵王，并非
สองศูนย์
这倒是赵王殿下说的。
สองหนึ่ง
至于赵王因为臣收
สองสอง
殿下真的
สองสาม
倒不是不可说。
ค่ะ จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง
二十天不到赵王，
สามสอง
赵王或许
สามสาม
但他情最大无声
สามสองด้วยค่ะตัวนี้ แล้วก็สามสาม
而且据臣所知，赵王贝家
สำหรับตัวกัน
无为真面目是。
สำหรับตัวกัน สี่ศูนย์
臣的意思是，臣斗胆请陛下半月的大的时候就听到赵王有肺腑之言。
สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ค่ะ อ่ะ ให้เบิ่งกันชัดๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ เข้าดีอยู่ค่ะ เข้าสี่มื้อติดแล้ว อ่า เฉพาะตัวจอนี่เข้าซื้อสี่มื้อติด แล้วก็ ตัวรูดค่ะ ตัวเด่นตัวรองนี่ ก็รู้สึกว่าเข้า เป็นอาทิตย์ละค่ะ เข้าติดเป็นอาทิตย์หนึ่งล่ะสำหรับหวยของเฮาฮานอยของเฮาก็ได้ ค่ะจั่งใดก็ขอฝากช่องตัวเลขมีมนต์ไว้นำแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดนำแหน่เพื่อที่จะแอดจะได้มีกำลังใจนำอ่าแนวทางหวยฮานอยดีๆมาฝากมาต้อนกันมื้อนี้ก็ลองกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็เบาเบาๆกันแหน่มันเข้าหลายมื้อแล้วอ่าขอให้ทุกคนโชคๆหมานๆค่ะปังๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ
启禀殿下，
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
陛下昨夜在燕王府报。